ครอบครัวคือรากฐานของคำว่าความรัก อิสรภาพ ความสุข และความมั่นคง นอกจากนั้นครอบครัวยังเป็นพื้นฐานเป็นที่ก่อกำเนิด เป็นที่เรียนรู้ของคำว่าประชาธิปไตยที่ดีที่สุดด้วย การมีครอบครัวที่ดีจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่น่าเสียดายที่โลกใบนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัวเลย เป็นส่วนมากในยุคปัจจุบัน น้อยคนมากที่จะเห็นว่าครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญ แต่วันนี้เราอยู่ในโลกของคำว่าทุนนิยม ทุนสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นทุกคนจึงสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหาทุน สละแม้กระทั่งคำว่าครอบครัว ทุกวันนี้เราจึงเห็นครอบครัวที่แตกสลาย เห็นคนที่มีอะไรมากมาย แต่ครอบครัวไม่มี มีครอบครัวแต่ไม่มีครอบครัว ก็คือมีครอบครัวแต่ครอบครัวนั้นมันแตกไปแล้ว ไม่สามารถที่จะคุยกันได้ อยู่ในครอบครัวเดียวกันคุยกันไม่ได้ มีมากขึ้นมากขึ้นในยุคปัจจุบัน การสร้างครอบครัวที่ดีจึงเป็นสิ่งเร่งด่วน เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะครอบครัวให้สิ่งที่เรียกว่าความรัก ความสุข อิสรภาพ และความมั่นคงที่แท้จริงกับชีวิต ซึ่งเงินให้ตรงนี้ไม่ได้ในชีวิตของเรา วันนี้การกลับมาคิดถึงการสร้างครอบครัวจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น การสร้างครอบครัวที่ดี มีหลายเทคนิคหลายวิธีหลายเส้นทาง แต่ละคนอาจจะต้องมีเส้นทางของตัวเอง มีเทคนิคของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องลอกเลียนหรือทำเหมือนคนอื่นก็ได้ มันจึงเป็นทางเลือกที่แต่ละคนสามารถสร้างทางของตัวเองได้ ผมอยากจะเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้ฟัง ไม่ได้หมายความว่าเล่าเพื่อให้คนอื่นไปทำตาม แต่เล่าเพื่อให้คนอื่นได้เห็นว่ามันสามารถสร้างได้ เปลี่ยนแปลงได้ แต่เทคนิคหาเอาเอง อันนี้คือเทคนิคของผม ผมเป็นคนหนึ่งที่คิดถึงครอบครัวมายาวนานมาก เพราะผมเห็นว่าชีวิตครอบครัวของคนทั่วไปเนี่ยมันน่าเบื่อหน่าย มีแต่ทะเลาะเบาะแว้งกัน มีแต่ การที่ ปกป้องตัวเองใส่ร้ายคนอื่น การ เห็นแก่ตัวการเอาเปรียบกันอะไรต่างๆมันเหนื่อยถ้าคิดถึงครอบครัวในลักษณะนั้น มันทำให้กลับมาคิดว่าเราจะทำครอบครัวให้ดีได้ไหม พอมาคิดถึงตรงนี้มันก็ทำให้ผมกลับย้อนกลับไปคิดถึงว่า ทำไมครอบครัวเราเป็นแบบนี้ ภาพที่ผมมองเห็นก็คือ เห็นว่าครอบครัวคนไทยเนี่ย เป็นครอบครัวที่ เอาวัฒนธรรม อินเดียมาใช้ ก็คือการ ทำเป็น ครอบครัวที่มีผู้ชายเป็นหัวหน้าเราเรียกว่าช้างเท้าหน้า ผู้ชายคือช้างเท้าหน้าผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง ดังนั้นผู้ชายคือผู้นำคือฮีโร่คือคนที่ตัดสินใจทุกอย่าง คนอื่นๆในครอบครัวคือคนที่ต้องเดินตาม เถียงไม่ค่อยได้ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเห็น ในครอบครัวของคนบ้านเราเป็นส่วนมาก ผมเห็นว่าครอบครัวแบบนี้ มีปัญหามาก ปัญหาที่หนักที่สุดที่ผมเห็นก็คือมันทำให้เกิด เผด็จการ ที่ผูกขาดทุกอย่างในครอบครัวขึ้นมาอันดับแรก อันดับที่สองก็คือมันทำให้เห็นถึง การที่ คน ที่ไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวก็คือ ลูกเมีย หลานหรือคนอื่นๆที่ไม่มีบทบาทในครอบครัว กลายเป็นผู้ตาม คนเหล่านี้ถูกฝึกให้เป็นผู้ตาม ทั้งชีวิตโดยระบบครอบครัว คนเหล่านี้ไม่กล้าที่จะคิดต่างไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองไม่กล้าที่จะทำอะไร ใหม่ ต้องรอฟังหัวหน้าครอบครัวเท่านั้น นี่คือจุดด้อย มันทำให้เกิดระบบที่เรียกว่าอุปถัมภ์ขึ้นมา ทำให้ทุกคนในครอบครัวต้องรอการอุปถัมภ์จากหัวหน้าครอบครัวแต่เพียงผู้เดียว คนเหล่านี้ ก็จะทำอะไรไม่เป็น ดูแลตัวเองไม่ได้ ต้องคอย ได้รับความอุปถัมภ์ตลอดเวลา เวลาหัวหน้าครอบครัวตายหรือเป็นอะไรไปปุ๊บครอบครัวนั้นก็มักจะพังทลายลง ผู้หญิง ก็จะ ได้รับผลกระทบที่รุนแรง มากก็คือไม่รู้จะไปไหนต้องไปเป็นเมียน้อยต้องไป หาผู้ชายอื่นเพื่อได้รับความอุปถัมภ์ใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากทำแต่ว่าเขาต้องทำเพื่อความอยู่รอดเพราะถูกฝึกมาให้คิดแบบนั้น คนไทยจำนวนมากยังคิดแบบนั้นอยู่แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปคนรุ่นใหม่ไม่ได้คิดแบบนั้นมากแล้วแต่คนส่วนมากก็ยังคิดอย่างนั้นอยู่นี่คือที่มาของความทุกข์ ของคนจำนวนมาก โลกโครงสร้างครอบครัวแบบเนี้ย คนหนึ่งเป็นเผด็จการที่ สุดโต่งที่สุด อีกส่วนหนึ่งเป็นทาสที่รับใช้ โดย ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ในสภาพอย่างเงี้ย เราจะบอกว่ามีความสุขได้อย่างไร ถ้าบอกว่ามีความสุขคือความสุขที่ หลอกตัวเองไม่จริง นี่คือภาพที่ผมเห็น ครอบครัวส่วนมากที่ผมรู้จัก มันก็เลยทำให้ผมมาคิดว่า ถ้าผมไม่อยากจะมีครอบครัวแบบเนี้ยผมจะเป็นอย่างอื่นได้ไหม ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ต้องมีผู้นำไม่ต้องมีฮีโร่เราไม่ต้องการฮีโร่เราไม่ต้องการผู้นำแต่เราต้องการให้ทุกคนเป็นผู้นำ ผมก็เลยเริ่มที่ครอบครัวของตัวเองสิ่งแรกที่ผมทำ ในครอบครัวก็คือการฝึกตัวเองผมไม่ได้เปลี่ยนครอบครัวแต่ผมเปลี่ยนตัวเอง กลับมาเปลี่ยนตัวเองว่าผมจะมองทุกคนในครอบครัว ด้วยความเท่าเทียมกันได้อย่างไร ผมจะเคารพทุกคนในครอบครัวอย่างเสมอภาคกันได้อย่างไร เคารพลูกเคารพเมียเสมอกับเคารพตัวเองได้อย่างไร นี่คือโจทย์ที่ผมต้องฝึก ต้องทำ เพื่อที่จะ ออกแบบครอบครัวใหม่ ผมใช้เวลานานหลายปีมากครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ยากเพราะผมถูกฝังหัวมาตลอดว่าผมจะต้องเป็นผู้นำผมจะต้องเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างผมจะต้องเป็นคนที่ ดูแลทุกอย่างเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างในครอบครัว แต่พอเราจะให้ลูกตัดสินใจให้เมียตัดสินใจขึ้นมาปุ๊บ เรากลับไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้นี่คือความรู้สึกที่เรามองเขาต่ำกว่าเรา เราจะเริ่มรู้สึกว่า เรา รู้มากกว่าเขามีประสบการณ์มากกว่าเขาฉลาดกว่าเขา หรือแข็งแรงกว่าเขา เรามักจะรู้สึกอย่างนั้น การลบความรู้สึกอย่างนั้นออกจากความคิดของผมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช้เวลายาวนานมาก ผมฝึกฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีกหลายๆครั้งก็ มีการ ทะเลาะกันบ้างแต่เราก็คุยกันได้ทุกครั้งที่ทะเลาะกันปุ๊บผมก็จะบอกกับตัวเองว่านี่คือเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะต้องฝึกที่จะฟัง ทุกครั้งที่ ทำให้เมียไม่สบายใจเขาโกรธเขาไม่สบายใจขึ้นมาปุ๊บ ผมก็จะกลับมาที่ตัวเองทันทีว่านี่คือเวลาที่ดีที่สุดที่ผมจะต้องฝึกฟังฝึกเคารพ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ใช้เวลานานมากทีเดียว จนทุกวันนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าผมทำยังไม่ดีเลย ยังไม่ได้ไปไม่ถึงไหนแต่สิ่งที่เห็นก็คือแม้ว่าผมจะก้าวไปได้นิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวอย่างไม่น่าเชื่อ ครอบครัวเริ่ม คุยกันง่ายขึ้นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งน้อยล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 งทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงลูกตัดสินใจตัวเองได้ตลอดเวลาว่าอยากไปเรียนอันนี้ไหมอยากทำอันนี้ไหมหรือไม่อยากไปแม้แต่ จำเป็นจะต้องไปแต่ไม่อยากไปเราก็ให้ลูกตัดสินใจได้เลยว่าไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปไม่อยากเรียนหนังสือก็ไม่ต้องเรียนลูก มีทางออกเยอะแยะเลย มันชีวิตไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนอย่างเดียวเราก็ให้ลูกตัดสินใจได้เลย เนี่ยเราก็เริ่มเห็นแต่ละคนเริ่ม พัฒนาตัวเองในแนวทางที่ตัวเองชอบในแนวทางที่ตัวเองถนัดทันทีที่เขาเริ่มพัฒนาสิ่งที่เขาถนัด เขาจะเข้าใจมันอย่างเร็ว และก็เรียนรู้มันอย่างรวดเร็ว พอเขารู้มันเข้าใจมันปุ๊บ เขาจะรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองและก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า ความสุข นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการ มีอิสรภาพที่แท้จริง พอเขามีอิสรภาพมีความสุขสิ่งที่ตามมาก็คือความรักครับ ครอบครัวเราจึงมีความรัก ต่อกันแบบดีมาก ไม่ต้องสร้างมันมาเองเพราะทุกคนเห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกัน เราไม่ได้เคยมีคำสั่งว่าต้องทำนั้นนะต้องทำนี้นะอย่าทำนั่นอย่าทำนี่เราไม่ใช้คำนี้ในครอบครัวเราเลย เราใช้แต่ว่า ลองดูสิ ลองดูอยากทำนั่นเหรอลองดูนะ พ่อเคยทำมาแบบเนี้ยผมเคยทำมาแบบเนี้ยแต่มันได้ผลอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะลองทำก็เลยลองเลยนะลองใหม่ ซึ่งการทำอย่างเงี้ยมันทำให้ผมได้เรียนรู้เยอะมาก ครอบครัวจึงกลายเป็นมหาวิทยาลัยที่ สุดยอดมากสำหรับผม พอหลายๆอย่างเนี่ยสมัยก่อน ผมก็จะมีความเชื่อมั่นว่าผมเคยทำอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้ผล ผมก็จะบอกเมียว่า ไม่ควรทำนะผมทำมาแล้วมันไม่ได้ผลแต่ก่อนผมจะคิดอย่างนั้น แล้วก็ไม่ให้คนอื่นทำเพราะผมรู้สึกว่าผมมีประสบการณ์มาแล้ว ผมทำแล้วมันไม่ได้ผล แต่พอผมมาฝึกเปลี่ยนใหม่ ฝึกที่จะ ฟังแล้วก็เคารพคนอื่นเคารพความเห็นความต้องการของคนอื่นมากขึ้น พอเมียบอกว่าอยากทำอันเนี้ยจะทำแบบเนี้ย ผมก็บอกว่าผมเคยทำมาแล้วนะแต่มันพลาดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะลองทำใหม่ดูอีกทีก็ดีนะ ลองทำอะไรที่แตกต่างจากที่ผมทำหรือทำให้ดีกว่าผม ปรากฏว่าเขาทำได้ดีและเขาทำสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า ผมนี่พลาดตรงนี้ แต่เขาไม่พลาด เนี่ยมันคือการเรียนรู้ร่วมกัน การที่ ผมไม่เอาความคิดของตัวเองไปยัดเยียดให้กับคนในครอบครัวเนี่ย นั่นคือการให้อิสรภาพ กับคนในครอบครัว ให้เขาได้คิดให้เขาได้ทำ หลังจากเขาคิดเขาทำแล้วมันจะเกิดประสบการณ์เกิดทักษะเกิดความเชื่อมั่นเกิดความเข้าใจ นั่นคือที่มาของคำว่า ความภาคภูมิใจในตัวเอง และเขาก็จะกลายเป็นผู้นำ ทุกคนในครอบครัวก็จะได้เป็นผู้นำครอบครัวก็จะไม่มีผู้นำ พอครอบครัวไม่มีผู้นำทุกคนกลายเป็นผู้นำขึ้นมาถ้าหากว่าผมตายหรือผมเป็นอะไรไปเนี่ยทุกคนก็อยู่ได้เหมือนเดิม เขาไม่ต้องไปจำใจ ไปเป็นเมียน้อยหรือไปทำอะไรที่ไม่อยากทำเขาต้องทำสิ่งที่ชอบเสมอ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพ หรือเรียกว่า ความเป็นอิสระที่แต่ละคนจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง การพึ่งตนเองของแต่ละคนเนี่ย คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในครอบครัว ทำให้ทุกคนช่วยเหลือตัวเองได้วันนี้ลูกชายก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาไปเรียนหนังสือชั้นม.ปลายแต่ว่าเขาก็ยังทำงานหาเงิน ช่วยเหลือตัวเองอยู่ เขาไม่ได้ขอเงินพ่อแม่ เขาก็คิดที่จะดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองตลอดฉะนั้นถ้าพ่อกับแม่จากไปตายไปหรือเป็นอะไรไปเนี่ยเขาก็ยังอยู่ได้ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นว่า มันจำเป็นที่จะต้องมีครอบครัว ที่ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เป็นผู้นำได้เป็นหัวหน้าได้เป็นคนที่ พึ่งตนเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้ ถ้าคนเราเนี่ยได้เติบโตมาในลักษณะที่เป็นอิสระมากๆแบบนี้ คนก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และ ก็จะรักคนอื่นได้มากขึ้นแบ่งปันคนอื่นได้มากขึ้นชีวิตก็จะง่ายมากขึ้นทีเดียว ความรัก เกิดจากการ ที่คนแต่ละคนเนี่ย เข้าใจตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง และก็เป็นความรู้สึก ที่ว่าเราไม่ต้องพึ่งใครนะแต่เราจะให้คนอื่นได้ นี่คือที่มาของคำว่าความรักที่ยั่งยืน ดังนั้นในครอบครัวของเราจึงไม่ส่งเสริมให้ใครรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณใคร ไม่ส่งเสริมระบบอุปถัมภ์ แต่เราส่งเสริมให้คน ช่วยเหลือตัวเองได้เพื่อที่จะช่วยตัวคนอื่นได้ แต่ช่วยโดยไม่ต้องคาดหวังอะไรดังนั้นในครอบครัวจึงเป็นการ เอา ความภาคภูมิใจของแต่ละคนเนี่ยมารวมกัน เราเรียกว่าการ ผูกพันหรือการสร้างความรักแล้วก็แบ่งปันกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่คือ บรรยากาศของครอบครัวที่ผมรู้สึกว่ามันง่าย มันเบามันสบาย การมีครอบครัวที่ดี การมีครอบครัวที่อบอุ่น ทุกคนในครอบครัว จะต้อง มั่นใจในตัวเองมีความภาคภูมิใจในตัวเอง เราจะหลีกเลี่ยง ไม่ให้เกิดความรู้สึกว่าลูกต้องพึ่งพาพ่อแม่ เมียต้องพึ่งพาผัวหรือต้องพึ่งพาคนอื่น ทุกคนต้องมั่นใจว่าตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ และมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เป็นความรักที่ ยั่งยืนขึ้นมาตรงนี้ ชีวิตก็จะรู้สึกมั่นคงและยั่งยืนมากขึ้น